โอ้พอดีเลยพี่ชันออกกำลังกายเหรอพี่ใช่ดิเหมาะกับตัวนี้เลยครับรีวิวซิปเวใหน่อยครับพี่ออกกำลังกายอยู่ให้รีวิวด้วยครับเฮ้ยได้ดิ <S 2> <S 2> <S สวัสดีครับการการะถาวอนครับวันนี้เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับนี่เลยซิปเวชโปรตีนพลัสนั่นเองครับ ทำไมเราถึงต้องกินเวโปรตีนล่ะครับพี่เนื่องจากว่าโปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายได้ด้วยนี่คือความรู้สมัยปฐมเลยนะครับเนี่ยนอกจากนั้นเวโปรตีนยังเป็นโปรตีนที่ให้กรดอะมิโนซึ่งจะเป็นต่อร่างกายในการสร้างโปรตีนชนิดต่างๆอีกด้วยแล้วในซิปเวโปรตีนนี่มีวิตามินอะไรบ้างครับพี่ใครพูดเนี่ยขอสองชั่วโมงนะเอาว่ามีวิตามินเยอะเลยนี่ครับแล้วมันกินยังไงครับพี่ง่ายๆเลยแบงค์ทำให้ทีวิธีการกินก็นง่ายครับนี่หยิบซองขึ้นมา ชิคเทเชคแล้วดื่มอ่ะทำสิเดินอยู่นี่รสนมลกล้วยเกาหลีอร่อยมากใช้วเวลากินไหมเนี่ยเดินก่อนซิฟเวฟพลัส